ยายฟ้าวันนี้พี่อยากกินน้ำพริกปลาทูมากเลยนะแกทำให้พี่กินหน่อยสิ
ได้สิพี่สบายมาก ทีม นี่มันบ่ายโมงเองนะลูกทำไมกลับเวลานี้ล่ะหรือว่าที่บริษัทมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แม่กับป้าครับ ตองบอกว่าจะหย่ากับผมนะครับ แล้วบริษัทที่ผมทำอยู่เนี่ยก็จะไล่ผมออก ผมมันไร้ความสามารถครับ แต่งงานแป๊บเดียวผมก็จะหย่าซะละ ผมมัน ไม่กตัญญู ทำให้แม่กับป้าต้องอับอาย
อะไรนะ
นั่นน่ะสิทีม นี่มันเกิดอะไรขึ้นนะลูกแล้วทำไมจู่ๆจะมาหย่ากันล่ะ
เออ หรือว่า ตองมันแอบไปมีผู้ชายคนใหม่ เฮ้ยแต่แกก็เพิ่งแต่งงานกับตองนะเปล่าว่าไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอน
ก็เมื่อวานนะครับ ป้าได้ไปก่อกวนที่บริษัทตองไหมครับ ไปพูดจาเสียหายกับหัวหน้าและก็เพื่อนร่วมงานของตอง ไปบอกว่าตองเนี่ย ไม่ให้ป้าอยู่บ้าน ไล่ป้าออกจากบ้าน แล้วก็ยังบอกอีกว่า ตองเนี่ยไม่เคยทำงานบ้านเลยไม่เคารพผู้ใหญ่ วันๆก็ไม่ทำอะไร ป้าได้พูดจาแย่ๆแบบนี้ไหมครับ
พี่นิด นี่มันอะไรกันนะฮะ นี่พี่แอบไปหาตองที่บริษัทเหรอฮะ พี่นิดทำไมพี่ทำแบบนี้พี่นี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฉันถามหน่อยหลังๆมาเนี้ยทำไมพี่จ้องจะหาเรื่องตองตลอดแล้วไอ้ค่าสินสอดเหมือนกันพี่จะไปกดดันเอาคืนจากเขาได้ยังไงฉันก็บอกแล้วไงว่ามันไม่ถูกต้องอะแล้วอีกอย่างนะเมื่อวานอะตองเขาแค่ซื้อขนมกลับมาบ้านไม่กี่ชิ้นแต่พี่ก็มองว่าเขาใช้เงินสิ้นเปลืองสุดท้ายเป็นยังไงต้องมานั่งทะเลาะกันใหญ่โตแล้วพี่ก็บอกว่าพี่จะไปหาเรื่องที่บริษัทตองแล้วฉันก็บอกว่าอย่าไปมันจะกระทบต่องานเขาพี่รับปากใช่ไหมพี่บอกจะไม่ไปยุ่งเขาสุดท้ายพี่ก็แอบไปพี่นิดพี่ต้องการอะไรเนี่ยอยากให้ครอบครัวลูกหลานเนี่ยทะเลาะกันใช่ไหมฮะ
ก็ในเมื่อตองมันแต่งงานเข้ามาอยู่ในบ้านเราแล้วเงินสินสอดมันก็ควรเป็นของเราสิเด็กสมัยเนี่ยมันใช้เงินเก่งจะตาย ฉันก็เลยขอมาเก็บไว้ให้ <laughs> และเรื่องพวกเนี้ยมันไม่มีสิทธิ์ขัดขืนเราหรอก ทีม เรื่องแค่เนี้ยตองมันคิดจะหย่ากับแกเลยเหรอ
ป้าคิดว่าเรื่องแค่นี้เหรอครับ วันนี้เนี่ย มายพี่สาวของตองมาหาผมที่บริษัท มาด่าผมว่าผมเนี่ยเป็นลูกแง่คอยฟังแต่คำสั่งแม่กับป้า หัวหน้ากับเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยเขาก็เชื่อไปตามนั้น จนผมเนี่ยไม่มีหน้าไปเจอใครแล้วครับจากนั้นเนี่ย ตองก็โทรมาบอกผมว่าอยากหย่า แต่ผมไม่ตอบตกลงนะครับ แต่ข้าวของของตองไงก็หายไปหมดแล้ว ตองบอกผมว่า จะไปรอผมที่หน้าเขต แต่ผมก็ไม่กล้าไปอะครับ ถ้าผมไปเนี่ย ก็เท่ากับว่าการแต่งงานของผมกับตองเนี่ยมันจบลงครับ
อะไรนะ นี่เรื่องราวมันใหญ่โตขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย พี่นิดเอ้ยรู้ตัวไหมเนี่ยทำอะไรลงไปเนี่ย
ก็ใช่ ฉันไปที่บริษัทตองมาจริง แต่หัวหน้ากับเพื่อนๆตองอ่ะเขาไม่ได้เชื่อฉันเลย เขายังเข้าข้างตองอีก สุดท้าย เขาก็เรียกรปภ.มา2 คนมาไล่ฉันออกจากบริษัท แถมไม่หิ้วปีกฉันอีก แล้วก็โยนฉันออกนอกบริษัท ฉันก็ไม่ได้ทำให้ตองเสียหายขนาดนั้นนะ
พี่นิดพี่พูดบ้าอะไรฮะนี่ยังกล้าพูดเลยเหรอว่าไม่ทำให้ตองเสียหายหรือว่าพี่มีเจตนาตั้งใจอยากจะให้ลูกหลานทะเลาะกันแล้วก็หย่ากันไปใช่ไหมพี่นิดพี่อายุเยอะแล้วไม่ใช่เด็กๆนะอะไรนิดๆหน่อยๆก็ปล่อยผ่านบ้างใจพี่นี่มันแคบอย่างกับรูเข็มเลยนะเนี่ย
ไม่ใช่นะยายฟ้า ฉันไม่ได้อยากทำให้หลานไม่มีความสุขเลย ฉันก็แค่กดตองมันมาก ก่อนแต่งน่ะ ตองว่านอนสอนง่าย ฉันพูดอะไรตองก็ฟังฉันหมด แต่พอหลังแต่งงานแล้ว งานบ้านตองมันก็ไม่เคยทำเลย แถมซักผ้า มันยังใช้เครื่องซักผ้าตลอด แล้วมันขึ้นไปอาบน้ำอุ่น มันก็ไม่เคยปิดไฟเลย มันเปลืองไฟใช่ไหม แล้วตั้งแต่ตองเข้ามาอยู่ ค่าไฟมันก็ขึ้นเพิ่มเหมือนเดิมมาก เงินสินสอดก็ไม่ให้ฉันเก็บอีก ฉันก็แค่ไปประจานตองมันที่บริษัทเท่านั้นเอง ฉันอยากให้มันรู้ว่าใครใหญ่ อดีตหรือปัจจุบันน่ะ แม่ผัวก็ต้องควบคุมลูกสะใภ้แต่นี่อะไรอ่ะ ลูกสะใภ้จะควบคุมแม่ผัว
ตายแล้วพี่นิดถ้าพี่คิดแบบนี้ฉันว่ามันเกินไปแล้วนะอีกอย่างน่ะตอนมันแต่งงานมาอยู่บ้านเราแล้วพี่จะไปหาเรื่องกับเขาทำไมแล้วค่าสินสอดก็เหมือนกันพี่จะเอาของเขามาได้ยังไงฉันถามหน่อยถ้าเป็นลูกสาวพี่พี่จะทำแบบนี้กับเขาไหมฮะ ก่อนที่ตองจะแต่งงานมาอยู่บ้านเราเนี่ยเขาเป็นลูกรักของพ่อแม่เขาแต่พอมาอยู่บ้านเรามาแต่งงานไม่กี่เดือนก็หย่ากันแล้วเหรอฮะแล้วแบบนี้ทำยังไงต่อโอ้ย
นี่ ยายฟ้า ตอนแรกอ่ะ ฉันก็แค่จะขู่ตองมันเอง แต่ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าตองมันจะหย่าจริงๆ ถ้าแกไม่ยอมหย่ากับตอง เดี๋ยวตองมันก็ลืมไปเอง
นี่ป้าคิดง่ายเกินไปแล้วครับ ตองบอกว่าถ้าผมไม่ยอมหย่าเนี่ยตองจะไปฟ้องศาลครับ
ตายแล้ว และทีเนี้ยเราจะทำยังไงกันดีล่ะยายฟ้า
นี่เพิ่งจะรู้ตัวว่าตัวเองผิดใช่ไหมแล้วก่อนหน้านี้จะพูดจะจาอะไรทำไมไม่รู้จักคิดฮะตอนที่ตองกับทีมแต่งงานกันอ่ะฉันก็หวังว่าจะได้อุ้มหลานแล้วก็ใช้ชีวิตปกติสุขเหมือนคนอื่นเขาแต่สุดท้ายพี่ก็มาทำให้ทุกอย่างมันพังลงไปพี่นิดฉันถามหน่อยถ้าเกิดวันๆไม่สร้างเรื่องนี้อยู่ไม่ได้เลยใช่ไหม แล้วอีกอย่างนะตองเขาเลิกงานมาเหนื่อยๆไอ้งานบ้านเนี่ยเขาจะทำหรือไม่ทำมันก็เรื่องของเขาพี่อยู่บ้านเฉยๆนี่ทำให้เขาไม่ได้เลยใช่ไหมฮะหัดทำดีกับตองบ้างแล้วก็คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาด้วยเอาจริงๆนะฉันก็ไม่ได้อยากว่าอะไรพี่นะแต่ถ้าเกิดว่าตองมีป้าแบบพี่แล้วก็ต่อให้ตองทำดีแค่ไหนเขาก็หนีไปหมดฉันมันตาถั่วเองฉันไม่น่าเอาพี่มาอยู่ที่นี่เลยที่ฉันทำทุกอย่างฉันทนทุกอย่างก็เพื่อลูกฉันจะบอกพี่ให้นะว่าเด็กสมัยเนี้ยเราไม่ต้องไปยุ่งเยอะเขารู้ว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเราควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่ต้องจับผิดเขาถ้าเกิดว่าพี่ยังไม่สำนึกผิดหรือว่าทำให้ครอบครัวลูกหลานพังแล้วก็ฉันจะตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกับพี่แล้วก็ปล่อยให้พี่ไปอยู่คนเดียวเลย
ป้ากับแม่ครับ แล้วแบบเนี้ยเราทำไงดีอะครับ ผมไม่อยากเสียเมียผมไปอะผมไม่อยากหย่าเลยครับ รู้ไหม กว่าผมจะจีบตองติดเนี่ยมันต้องใช้เวลาตั้งเท่าไหร่ ถ้าคนเขารู้ว่าผมหย่าเพราะเรื่องเนี้ย ผมไม่มีหน้าไปเจอใครแน่นอนอะ แล้วบ้านหลังเนี้ยผมคงอยู่ไม่ได้แล้วอะ
แม่ว่าเราสามคนเนี่ยต้องไปตามตองที่บ้านนะลูกแล้วก็ให้พี่สาวเขาช่วยคุยให้ พี่นิดเป็นยังไงเรื่องนี้พี่เป็นคนก่อนะพี่ทำให้ตองโกรธแล้วก็หนีไปอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ต้องไปกับฉันไปตามตองแล้วก็ขอโทษเขาจากใจ แต่ต้องขอโทษจริงๆนะไม่ใช่แค่ลมปาก
เอาอย่างนี้ละทีมป้าจะยอมไปขอโทษตองขอให้ตองยอมกลับมาบ้าน ทีมป้าไม่คิดเลยว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ ป้าทำให้ทีมลำบากเองป้าไม่คิดนะว่าเรื่องมันจะใหญ่โตขนาดนี้ขอให้ป้าได้ไปขอโทษและถ้าตองกลับมา ป้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องของยายตองอีกเลย และถ้าตองกลับมาแล้ว ป้าก็จะย้ายบ้านไปอยู่กับแม่แก จะแยกไปอยู่เลยไม่อยู่กับพวกแกแล้ว
ครับ งั้นพรุ่งนี้เนี่ย เราไปคุยกับตองกันนะครับ
ลองดูลูก หาแต่เรื่อง
นี่พวกคุณมาทำอะไรที่นี่ น้องสาวของฉัน ไม่ได้อยากเห็นหน้าพวกคุณนะ
ที่ฉันมาวันนี้จะมาคุยเรื่องตอง ทุกเรื่องที่ทำไปอ่ะฉันเป็นคนผิดเองทั้งหมด ป้าแก่ๆคนนี้มันไม่มีความคิดเลย ทำให้คุณต้องลำบากใจ และยังทำให้ตองรู้สึกแย่อีกฉันรู้ตัวแล้ว วันนี้ครอบครัวของเราตั้งใจจะมาขอโทษคุณจริงๆ
ใช่จ้ะเรื่องทั้งหมดอ่ะมันเป็นเพราะครอบครัวฉันเองพี่นี่เขาทำอะไรลงไปโดยไม่คิดถึงว่าผลจะตามมายังไงนะจ๊ะ
ถ้าครอบครัวของคุณยังโกรธอยู่ เราก็พร้อมที่จะให้คุณลงโทษ หรือคุณจะด่าจะว่า คุณจะทุบจะตียังไงก็ได้ ขอแค่คุณ ช่วยพูดให้ตองใจอ่อน อย่าหย่ากับหลานชายฉันเลย และฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับพวกเขาอีกแล้ว
การกระทำของคุณ มันมากเกินไปจริงๆนะคะ คุณคิดบ้างไหมคะ ว่าถ้าเกิดพนักงานในบริษัทที่ตองทำงานอยู่เขาเชื่อเรื่องที่คุณพูด มันจะเกิดอะไรขึ้น ผลกระทบที่ส่งถึงตองเนี่ยมันจะเสียหายมากขนาดไหน ตองอาจจะต้องเสียงานตกงานแถมยังมีเพื่อนร่วมงานที่ดูถูกตองอีกเหรอคะน้องสาวของฉัน เขาเข้มแข็งมากพอ ถึงได้ผ่านเรื่องราวพวกนั้นมาได้ ตัวคุณ ไม่เคยคิดถึงผลกระทบที่มันจะตามมาบ้างเลยเหรอคะ เมื่อวานเนี่ย ฉันเองก็ไปที่บริษัทของทีมเขามาเหมือนกัน หัวหน้าของเขาเนี่ยฉันก็ไปพบมาแล้ว ลองถามหลานชายของคุณดูสิคะ ว่าเขารู้สึกยังไงที่ต้องเจอเรื่องราวแบบนั้นมันมีผลกระทบต่อเขามากขนาดไหน
ฉันรู้แล้วค่ะลูกชายฉันก็เกือบโดนไล่ออกเหมือนกันพวกเราสองคนอะผิดไปแล้วจริงๆนะคะ
เห็นไหมล่ะคะ ขนาดลูกชายคุณเป็นผู้ชายแท้ๆยังโดนผลกระทบมากขนาดนั้น น้องสาวของฉันเป็นผู้หญิง เขาจะโดนผลกระทบมากขนาดไหน พวกคุณทุกคนรู้ตัวกันบ้างไหมคะ ว่าทำร้ายจิตใจน้องสาวฉันไปมากขนาดไหนแล้ว น้องสาวฉันกลับบ้านมา เขาเอาแต่พูดว่าอยากจะหย่า ซึ่งฉันเองก็เห็นด้วย เพราะว่าฉันมีน้องสาวแค่คนเดียว แล้วแม่ของพวกเราสองคนก็เสียไปแล้ว ฉันดูแลน้องสาวของฉัน ฉันสัญญากับแม่เอาไว้ ว่าต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด ฉันเป็นเหมือนแม่ของเขาเป็นตัวแทนของแม่ แต่พอฉันปล่อยน้องสาวฉันให้แต่งงานกับคุณ ผ่านไปแค่เดือนเดียว น้องสาวฉันต้องทุกข์ทรมานขนาดนี้
ฉันรู้สึกผิดจริงๆ ฉันเองก็เสียใจมาก ฉันไม่คิดเลยว่าจะทำให้ตองเสียใจมากขนาดนี้ พอฉันเห็นหลานชายฉันเป็นแบบนี้ ฉันก็รู้สึกได้ว่า มันเจ็บขนาดไหน ถ้าฉันจะชดใช้ให้ได้ ขอแค่ตองกับหลานชายฉัน อย่าหย่ากัน คุณจะให้ฉันทำอะไรก็ได้
แล้วคุณคิดว่าฉันจะให้คุณทำอะไรเพื่อครอบครัวเราอีกล่ะคะ นี่ ตัวคุณในฐานะของป้า คุณทำกับหลานสะใภ้ตัวเองแบบนี้ คุณเอาแต่สร้างปัญหาสร้างเรื่องราวต้นเหตุทุกอย่างมันมาจากคุณ แต่ปัญหาที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ตัวทีมต่างหาก คุณเป็นสามีของน้องสาวฉัน แต่คุณกลับจัดการปัญหาในบ้านของคุณไม่ได้ เพราะอะไรทำไมป้าถึงทำแบบนั้นกับน้องสาวฉันได้ล่ะ งั้นก็เป็นเพราะว่าคุณเนี่ยเอาแต่เข้าข้างแล้วก็เชื่อฟังป้าของคุณไง น้องสาวฉันต้องทุกข์ทรมาน อยู่ในบ้านหลังนั้นสู้ด้วยตัวคนเดียวเพราะว่าตัวคุณเองไม่เคยเข้าข้างตองเลย ถ้าในเมื่อบ้านหลังนั้นมันไม่มีความอบอุ่นอีกต่อไปแล้วเนี่ย แล้วฉันจะมีเหตุผลอะไรที่ฉันจะต้องให้น้องสาวของฉันทนอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกอะ พวกคุณเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดบ้างไหมคะ
ที่คุณพูดมา ฉันเข้าใจทุกคำพูดที่คุณพูด คุณพูดมาทุกคำมันก็มีเหตุผลจริงๆ ฉันแหละฉันเป็นคนที่ทำผิดจริงๆที่ทำให้ตองต้องเสียใจแต่คุณช่วยพูดกับตองให้กลับบ้านไปกับพวกเราได้ไหม ขอแค่ให้ตองใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันกับหลานชายฉันยังมีความสุขอีกครั้งหนึ่งฉันกับแม่ขอสัญญาว่าจะไม่อยู่ร่วมบ้านกับเขาอีกแล้ว จากนี้ไป พวกเราจะไม่ทำให้ตองเสียใจอีกเด็ดขาด
ใช่แล้วค่ะ แบบนี้คุณโอเคไหมคะ
ผมรักตองมากนะครับ ผมไม่อยากเสียตองไปเลยอ่ะ พี่ช่วยผมสักครั้งนะครับ ช่วยคุยกับตอง ให้ตองกลับมาอยู่กับผมเถอะ ผมสัญญานะ จากนี้เป็นต้นไปอ่ะ ผมมาเชื่อฟังตองทุกอย่าง
เท่าที่ฉันฟังพวกคุณพูดมาเนี่ย ฉันก็เห็นถึงความจริงใจที่คุณอยากจะขอโทษน้องสาวฉัน แล้วก็รักน้องสาวฉันจริงๆ ทั้งแม่คุณ แล้วก็ป้าของคุณ ก็ดูอยากจะขอโทษน้องสาวฉันจริงๆ แต่ฉันรับปากพวกคุณไม่ได้หรอกนะคะ ว่าฉันจะเกลี้ยกล่อมน้องสาวฉันให้กลับไปกับพวกคุณได้หรือเปล่า ฉันในฐานะพี่สาว ก็ทำได้แค่ช่วยพูดเท่านั้น แต่การตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่ตัวตองคนเดียว เอาเป็นว่าพวกคุณก็นั่งรอฉันอยู่ที่นี่ก่อนแล้วกันนะคะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นไปคุยกับน้องสาวฉันให้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ตอง เมื่อกี้นี้พี่คุยกับบ้านสามีของตองแล้วนะ ตองก็น่าจะได้ยินแล้วใช่ไหมอะ แล้วตองคิดว่ายังไงล่ะ ตองจะกลับไปกับพวกเขาไหม ตองลองคิดดูให้ดีๆนะ
ตองได้ยินทั้งหมดแล้วล่ะพี่ไมค์ ถ้าเกิดว่า เขาตั้งใจมาขอโทษอย่างจริงใจ แล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายอะไรกับตองอีกอะ ตองก็ตั้งใจว่าจะกลับไปค่ะ จริงๆตองไม่ใช่คนคิดเล็กคิดน้อยอะไรหรอกนะคะ เมื่อวานน่ะ ป้านิดเขาไปวุ่นวายที่บริษัทตอง แต่ตองก็ให้พี่ไปทำแบบนั้นแล้ว ตองก็ ถือว่าเรื่องนี้มันก็เจ้ากันแล้วล่ะค่ะ ส่วนทีม เขาแค่เป็นคนที่ไม่มีความเด็ดขาดอะไรแต่จริงๆแล้วอ่ะตองรู้นะคะว่าเขาเป็นคนดี
ก็จริงของตองนะ แม่สามีตองเขาก็เป็นคนมีเหตุผล ส่วนทีมเนี่ย เขาก็เป็นคนดีไม่ได้เสียหายอะไร ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ แต่ผิดที่ฟังแม่กับป้ามากเกินไป ถ้าเกิดเขาปรับเรื่องนี้ได้อะ พี่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรและเท่าที่พี่คุยกับพวกเขาเมื่อกี้นี้แม่สามีของตองกับป้าสามีของตองเนี่ยเขาก็ขอโทษอย่างจริงจังเลยนะแล้วก็ดูจริงใจมากๆด้วย หลังจากนี้เขาก็คงไม่กล้าจะกลั่นแกล้งตองอีกแล้วล่ะ
ต่อไปเนี้ย ถึงแม้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นตองก็ไม่กลัวแล้วล่ะค่ะพี่ไมค์ ตองสามารถพึ่งพาตัวเองได้ตองมีงานทำ ตองไม่จำเป็นต้องเกรงใจอะไรใครแล้วค่ะ ใครจะดีกับตอง ตองก็ดีกลับ ใครร้ายกับตองตองก็จะสู้กลับ ตราบใดที่ตองยังทำงานหาเงินเองดูแลตัวเองได้ ตองก็ถือว่า ตองก็มีสิทธิ์เท่ากับทุกคนในบ้านค่ะ
เก่งมากตอง น้องสาวพี่ต้องมีความคิดแบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้ว ถ้าเกิดตองอยากใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวนั้นอยู่ในบ้านหลังนั้น ตองก็ต้องเข้มแข็งนะ
ค่ะพี่ไมค์ พี่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคะตองจะดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ดีมากจ้ะ ถ้าอย่างนั้นไป เราไปหาพวกเขากัน ตองจะได้กลับบ้าน
ตองลูก
ตองกลับบ้านกับพี่แล้วใช่ไหม กลับบ้านเราแล้วใช่ไหม
ตอง ป้าขอโทษนะลูก ป้าผิดไปแล้ว ต่อไปป้าจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วนะลูก
ตอง แม่เองก็มีส่วนผิดนะลูกที่ไม่ห้ามพี่สาวแม่น่ะ ก็เลยเกิดเรื่องราวแบบนี้ เอาเป็นว่าหลังจากนี้แม่กับป้าจะย้ายไปอยู่ข้างนอกนะลูกนะ ตองกับทีมจะได้ใช้ชีวิตหลังแต่งงานด้วยกันดีๆ กลับบ้านเรานะลูก
ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอตอง พี่ดีใจมากเลยนะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ตองยอมกลับไปนะคะ แต่ถ้ามีครั้งหน้าอีก พี่กับทุกคนเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้าตองแล้วนะคะ
ป้าสัญญานะลูกป้าสัญญา
ใช่ลูก เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแล้วนะตอง กลับบ้านแล้วนะลูก ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยพูดกับตองให้
ฉันเป็นพี่สาว ฉันก็อยากเห็นน้องสาวคนเดียวของฉันมีความสุขที่สุด ครั้งนี้เนี่ย ฉันยอมช่วยพวกคุณ แต่ถ้าเกิดมีครั้งหน้าอีก ฉันไม่ปล่อยพวกคุณเอาไว้แน่
ได้ค่ะ
ตอง พี่ขอบคุณมากนะ พี่ขอบคุณมากจริงๆกลับบ้านเรากันนะ
คนกลางบางครั้งก็สำคัญ แต่ถ้ามันยุ่งมากไปก็จะกลายเป็นวุ่นวาย